สวัสดีครับ เราจะพามาดูวิธีการขัดพ็อตไอเสีย อันนี้เป็นฝาของ Yamaha Faze ครับ พอดีรถผ่าเครื่องฟิตใหม่ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมการล้างและทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการบดวาล์วด้วย ก็เลยเอาอีกหนึ่งวิธีครับ วิธีการขัดพ็อตไอเสียมาให้เพื่อนๆดู รถที่ผ่านการใช้งานมาเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นพวกเครื่องหลวม หรือ พวก มันกินหัวเทียนส่วนผสมหนาอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดคราบเขม่าเกิดคราบสะสมที่พ็อตไอเสียเยอะเกินไปนะครับ ยิ่งเป็นรถพวกที่เครื่องหลวมเนี่ย คราบ น้ำมันคราบไอเสีย มันก็จะติดเต็มพอร์ตเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ผมจะใช้สว่าน แล้วก็ใช้ลวดครับ เอามาปั่นทำความสะอาด แหย่เข้าไปเลยนะครับ กดแล้วก็แหย่เข้าไปเลย รับรองขาวจั๊วะแน่นอน วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ทำมา แต่ก่อนหน้านี้เคยเอาไขควงไปแคะมันกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานครับ เราใช้วิธีนี้ทำแป๊บเดียว ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วประหยัดเวลาเราด้วย เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนะครับ ลวดที่เราใช้ก็ไปหาลวดพวกสายคลัตช์ที่มันขาดนะเอามาตัดให้เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ขนาดความยาวก็ตามพอเหมาะสม แล้วก็เอามามัดรวมกันนะครับ ให้มันได้เยอะๆ หลังจากนั้นก็เอามาปั่นตามที่ผมทำให้ดูในคลิปเลย ท่านทำแบบนี้เดี๋ยว ท่านก็จะประหยัดเวลาได้เยอะนะครับ ประหยัดเวลาได้เยอะ แต่ก่อนก็โอ้ยใช้ ไขควงมาขัดมาแซะอยู่นั่นกว่าจะเสร็จ วิธีนี้แป๊บเดียวครับ ขาวจั๊วะขาวโบ๊ะแน่นอนเลย เวลาเราแหย่ก็ให้ดูไอตัว หลอดวาล์วด้วยนะ เดี๋ยวมันโดนหลอดวาล์วเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูด้วยไม่ใช่สักจะแหย่ก็จะแหย่อย่างเดียวเลย เป็นไงครับหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการขัด ขาวโบ๊ะเลยนะครับ พ็อตไอเสียสะอาด อันนี้มันสามารถทำได้ทั้งพ็อตไอดีและพ็อตไอเสียนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้ในการทำความสะอาด เป็นอีกหนึ่งวิธีครับเอามาแบ่งปันกัน ใครที่กำลังหาวิธีอยู่ก็เนี่ยฮะจัดไปครับง่ายๆ เครื่องมือก็หาเอาตามบ้านๆของเรา